มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีมีน ไพ่ใบแรกที่จับได้ท้าวเวสสุวรรณ ใบ ที่สองยี่ก่อหง ใบ ที่สามพระแม่ธรณี ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีมีนที่เป็นที่รักทุกท่านครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไพ่ใบแรกท้าวเวสสุวรรณโอ้โหคุณผู้ชมเอ้ยชาวราศีมีนครั้งนี้นะคุณผู้ชมฟังให้ดีนะชาวราศีมีนนะไปไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณให้ได้ซะหน่อยใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับท้าวเวสสุวรรณใกล้บ้านของท่านคุณผู้ชมไป และครั้งนี้ไปให้ได้หน่อยพอไม่ได้เลยเขมรแม่งเติมของน่าดูเลยช่วงนี้นะเขมรเนี่ยมันเป็นประเทศที่มันทำของคุณไสยของดำอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะ ไปกราบท้าวเวสสุวรรณซะหน่อยบอกท่านนะนะขอกำแพงแก้วจากท่านเพื่อเป็นเกราะป้องกันภัยคุ้มกันภัยกันเสนียดจันไรทั้งหลายกันของต่ำของดำทั้งหลายใครมีโอกาสนะคุณผู้ชมอยู่ใกล้บ้านมีท้าวเวสไปสักการะท่านสักนิดหนึ่งนะฮะขอโชคขอลาภแล้วขอให้ท่านนะฮะปกป้องคุ้มกันภัยให้แก่ชาวราศีมีนแต่ส่วนที่ใครเดินทางได้สามารถไปกราบสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณที่วัดสุทัศน์ได้คุณผู้ชมไป คุณผู้ชมไปให้ได้ไปเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ไปหยอดตู้หน่อยสักห้าบาทสิบบาทนู่นนี่นั่นคุณผู้ชมไปไปไปทำบุญตรงนี้ซะหน่อยอยู่ใกล้วัดหน่อยช่วงนี้พอเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมเช่านะฮะผมแนะนำเลยเช่าบูชานะคุณผู้ชมนะน้ำมนต์ที่วัดสุทัศน์มาไว้ที่บ้านคุณผู้ชมนิดหนึ่ง พอคุณผู้ชมกลับจากวัดสุทัศน์เรียบร้อยคุณผู้ชมปะพรมเลยชาวราศีมีนฟังให้ดี นะฮะ เตรียมน้ำมนต์ใส่แก้วใส่ขันใส่ถ้วยอะไรไว้สักครึ่งหนึ่งเอามือจุ่มเข้าไปเลยแล้วพรมให้รอบบ้าน แล้วตั้งจิตอธิษฐานให้ดีว่าขอน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี้น้ำมนต์จากวัดสุทัศน์คืนวันเพ็ญขอบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณนี้จงช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้ออกไปจากบ้านของข้าพเจ้าคุณผู้ชมไปทำแบบนี้หน่อยนะช่วงนี้ไม่ได้นะเขมรแม่งเติมทุกวันนะผมจะบอกให้พวกนี้เล่นของเนี่ยมันเติมทุกวันนะและใครนะฮะคุณผู้ชมพอน้ำมนต์ตรงนี้เหลือนะคุณผู้ชมนะที่บ้านมีถังเก็บน้ำนะ นะคุณผู้ชมไปเทใส่ถังเก็บน้ำไว้ซะหน่อยแล้วเอามาลาดหัวลาดตัวซะหน่อยเพื่อให้เกิดสิริมงคลแต่อย่าลืมนะครับเหนือสิ่งอื่นใดจงทำความดีจงหมั่นสวดมนต์เจริญภาวนานะฮะทำทานเพื่อละจากความตนีและนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ บ้าง สิ่งใดที่คุณผู้ชมปรารถนาสิ่งใดที่คุณผู้ชมต้องการก็จะประสบความสำเร็จหลายท่านนะฮะชาวราศีมีนเนี่ย เมื่อเดือนที่ผ่านมาผมเพิ่งไปอ่านคอมเมนต์มา เขาเขียนเลยแหมหมอดูนี่เหมือนกันทุกเจ้าเลยทายอะไรไม่เคยตรงเลย แหมชีวิตฉันก็แย่ไม่เห็นประสบความสำเร็จเลยไปไหว้แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จโอ้โหตามสบายเลยครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมคิดว่าชีวิตไม่ดีขึ้นก็คุณผู้ชมก็รับพรนั้นไปครับถ้าคุณผู้ชมคิดว่ามันไม่ประสบความสำเร็จก็รับความไม่ประสบความสำเร็จตรงนั้นไปจำไว้นะฮะชาวราศีมีนและผมมีสมิกธรรมเนี่ยหรือกัลยาณมิตรดีๆชาวราศีมีนเยอะมากเขาทำและเขาสำเร็จนะฮะจงตั้งใจทำนะครับคุณผู้ชมครับอย่าไปคิดอย่าไปมีอคติว่าทำแล้วต้องรวยทำแล้วต้องสำเร็จทำแล้วต้องเหาะเหินเดินอากาศได้เลิกคิดไปเลย แต่จงคิดว่าจงทำด้วยความเต็มใจ จงทำด้วยความปิติด้วยบุญบารมีที่เปี่ยมล้นตรงนี้คุณผู้ชมคิดแบบนี้โอเคฉันทำทานห้าบาทสิบบาทฉันไม่คิดมากเลยแต่พอเวลาฉันใส่ซองในห้าสิบบาทร้อยหนึ่งโหกลับมาบ้านมันเครียดนะ มันนั่งคิดนะแหมร้อยหนึ่งเนี่ยซื้อไข่ได้สองแผงนะ นึกออกไหมฮะแผงสิบใบเนี่ยซื้อได้สองแผงนะแต่ตอนนี้นะมันแผงเบอร์เล็กนะมันร้อยสิบแปดบาทนะแถวบ้านผม ที่อื่นผมไม่รู้นะ คุณผู้ชมฟังให้ดีนะ เวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่จงออกมาจากหัวใจครับจงทำด้วยความตั้งใจเดี๋ยวปัญหาเดี๋ยวอุปสรรคตรงนั้นมันจะผ่านพ้นไปได้ถ้าสมมุติว่าหัวใจของคุณผู้ชมเนี่ยมันมีแต่เรื่องลบๆเวลาคุณผู้ชมทำอะไรมันไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับ นึกออกไหมฮะโอ้ยยากโอ้ยไม่สำเร็จหรอกทำไม่ได้หรอกเพราะอะไรฮะหัวใจคุณคิดแบบนี้ หัวใจคุณมันจะมีแต่เรื่องแบบนี้ นึกออกไหมครับฉะนั้นไอ้พลังงานลบๆเนี่ยหรือความคิดลบๆเนี่ยจงตัดออกไปให้หมด อย่าให้มันอยู่ในหัวใจเรา และจงมีความเชื่อจงมีความศรัทธาว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสรู้จริง คุณผู้ชมเชื่อตรงนี้ และจงเชื่อว่าผลแห่งการทำบุญผลแห่งการทำทานเนี่ยมันส่งผล คุณผู้ชม ใช้ความมุ่งมั่นตรงนี้แล้วรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัดศีลข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้า สวดมนต์เจริญภาวนาบ้างทำไปเลยคุณผู้ชมคาถาท้าวเวสสุวรรณคุณผู้ชมสวดไปเลยทุกวัน วันจันทร์กี่จบอังคารกี่จบคุณผู้ชมทำไปเลย ไม่ต้องไปสนใจทำไปสวดไปเต็มใจสวดทุกอักขระทุกเลขยันต์อย่าให้ตกหล่น เดี๋ยวความสำเร็จมันตามมาเองไม่ใช่ว่าเราไปจมปักเวลาเราไปฟังดูดวงนะฮะไปฟังคนนู้นไปฟังคนนี้ไปฟังคนนั้นโอ้โหอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เห็นจะสำเร็จเลยเนี่ยถ้าวันนี้คุณผู้ชมมีแต่ความไม่สำเร็จอยู่ในหัวใจของคุณผู้ชมอ่ะ มันก็จะไม่สำเร็จครับเหมือนที่ผมพูดอยู่เสมออ่ะว่า คำว่าไม่ไม่มีอย่าไปเกิดขึ้นกับเราคำว่าไม่สำเร็จคำว่าไม่ได้คำว่าไม่ดีเนี่ยอย่าเกิดขึ้นกับเรา ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวฉันจะไปทำบุญนะ เธอไปกับฉันไหมโอ๊ยไม่ไปหรอกฉันไม่ค่อยมีเงินเลยเรียบร้อยเงินไม่มีนะครับ นึกออกไหมฮะเหมือนเหมือนเพื่อนๆนะฮะที่เขาเขียนคอมเมนต์มาเนี่ยที่ผมอ่านมีอยู่สองคนอีกคนนึงเขาจะเขียนแหมราศีนี้ดูดวงยากนะราศีนี้สามราศีหมอดูที่ไหนทายไม่เคยถูกเลย โอ้โหแม่งคุณผมไม่ได้ดูให้คุณคนเดียวเนี่ยครับ ผมดูให้เพื่อนสมาชิกในเดือนเป็นแสนนะครับเป็นแสนคนนะทุกแพลตฟอร์มเนี่ย แต่ละราศีนะครับคนดูช่องไพ่รัตนะเป็นล้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มเอ่อต่างๆเนี่ยนะครับรวมกันทั้งหมดเนี่ยตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยคนดูเยอะจริงๆนึกออกไหมฮะแล้วคุณจะบอกโอ้อย่างงู้นอย่างงี้มันไม่สำเร็จเลยโหยังไงมันก็ไม่สำเร็จหรอกครับเพราะว่าหัวใจของคุณมันมีแต่คำว่าไม่สำเร็จ แล้วมันก็จะไม่สำเร็จแต่ถ้าสมมุติว่าคุณปรับ passion มาเปลี่ยนแนวคิดใหม่เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ นึกออกไหมฮะ ว่าเฮ้ยถึงแม้เราจะเริ่มต้นแบบเล็กๆอ่ะแต่เดี๋ยวมันจะสำเร็จเองคุณผู้ชมคิดแบบนี้ไพ่ใบที่สองยี่ก่อหง คุณผู้ชมฟังให้ดีนะฮะไพ่ใบนี้ถ้าใครมีโอกาสนะครับเดินทางไปนะฮะศาลเจ้าไต่ฮงกงหรือใครจะขึ้นไปข้างบนตรงสน.พระพระชัยก็ได้นะครับแล้วแต่แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะผมจะไปตรง ศาลเจ้าไต่ฮงกงแล้วผมจะไปไหว้ยี่กอหง ตรงเนี้ยผมจะไปศาลเจ้านี้เป็นประจำแล้วผมจะทำบุญมูลนิธิปอเต็กตึงแล้วถ้าใครมีโอกาสไหว้นะครับองค์ยี่กอหงสักครั้งหนึ่งอย่าลืมหยิบลอตเตอรี่มานะครั้งนี้มีโชคนะแล้วใบที่สองเป็นพระแม่ธรณีด้วยผมกระซิบเลยไม่เลขบ้านก็เลขรถน่ะเกี่ยวเกี่ยวไว้หน่อยนะเพราะว่าราศีอะไรนะที่ผมบอกเลขบ้านเลขรถโอ้โหถูกกันเต็มเลยนะหมายเขาก็ส่งกะปิน้ำปลาเอาตังมาให้ผมบ้างโอนมาให้ผมบ้างนะบอกอาจารย์เอาไปทำบุญนะห้าร้อยสามร้อยโอ้โหส่งมากันบานเลยผมก็ขอบคุณนะครับผมก็ไปทำบุญหมดนะคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลแล้วแต่ก็ไม่ต้องมาทำบุญกับผมคุณผู้ชมไปทำเอง ตรงนี้มันจะได้อานิสงส์มากกว่าแล้วครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับไพ่ยี่กอหงเกิดยากมาก แล้วครั้งนี้เกิดขึ้นกับชาวราศีมีนคุณผู้ชมทำบุญเกี่ยวกับศพสักนิดหนึ่งทำบุญมูลนิธิปอเต็กตึงทำบุญร่วมกตัญญูคุณผู้ชมทำบุญไปวัดไหนเมนไม่มีโรงเย็นไม่มีคุณผู้ชมหยอดไปห้าบาทสิบบาทสามบาทสองบาทบาทหนึ่งหยอดไป พอเสร็จเรียบร้อยอย่าลืมนะคุณผู้ชมนะอย่าลืมนะครับเกี่ยวลอตเตอรี่ซะหน่อยอุดหนุนรัฐบาลเขาซะหน่อย นะคุณผู้ชมนะเผื่อจะได้ค่าน้ำค่าไฟสุขสมมโนหมายใบที่สาม พระแม่ธรณี คุณผู้ชมเอ้ยไพ่พระแม่ธรณีนะ คุณผู้ชมมีโอกาสนะครับเดินทางไปไหว้พระแม่ธรณีที่สนามหลวงสักครั้งหนึ่งใครจะขายที่ขายทางนะครับในหน้านะครับแต่ถ้าใครไม่เล่นหวยนะคุณผู้ชมนะ ผมว่านะคุณผู้ชมไปไหว้พระแม่ธรณีหน่อยนะครับพอไปถึงนะฮะคุณผู้ชมอุทิศบุญนะฮะ ให้ท่านนิดหนึ่งบุญใดกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในการนี้ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่องค์พระแม่ธรณีวันนี้ลูกช้างขอน้ำมนต์จากพระแม่ธรณีไปปะพรมที่ดินไร่สวนแล้วก็พื้นนาต่างๆตัวอาคารห้างร้านต่างๆข้าพเจ้าขอให้พื้นดินผืนนี้มีการขายได้แล้วข้าพเจ้าจะนำเงินบางส่วนไปทำบุญ เหล่าสมณะชีพราหมณ์และพระภิกษุสงฆ์คุณผู้ชมบอกท่านแบบนี้นะครับบางทีเราไม่ต้องไปหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรให้มันมากมายหรอกครับคุณผู้ชมจะได้ไม่เสียสตางค์แต่ว่าให้สัตให้สัตวาจากับท่านสักนิดนึงว่าถ้าเราขายที่ขายทางได้แล้วหรือเราได้ค่าในหน้าแล้วหรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณผู้ชมบอกท่านเลยครับเราจะนำเงินบางส่วนเนี่ย ทำบุญกับพระพุทธศาสนาถึงแม้บางทีเราจะได้ยินข่าวนะครับพระสงฆ์องค์เจ้าสมัยนี้บอกโอ้โหอาจารย์แหมอีฉันเนี่ยไม่อยากจะกราบเลย ไม่อยากจะทำบุญเลยคุณผู้ชมไม่ต้องสนใจหรอกครับเพราะอะไรฮะเพราะไพ่รัตนะให้ทำแค่ห้าบาทสิบบาทใครจะทำหมื่นทำพันทำแสนนะครับก็แล้วแต่เพราะว่าเขามีกำลังเยอะแต่เราทำบุญห้าบาทสิบบาทเราทำแค่นี้พอเพราะองค์สมเด็จพระจันโตท่านพูดไว้ฮะมีผู้หญิงแกสร้างวัดวัดคณิกาผลนี่แหละคุณผู้ชมที่แกถามว่าเนี่ย แหมสมเด็จเจ้าค้าอีชั้นเนี่ยสร้างวัดทั้งวัดเลยอีชั้นจะได้บุญมากไหม สมเด็จบอกแหมโยมจะทำบุญนะสร้างวัดทั้งวัดหรือจะทำแค่หนึ่งเฟื้อหนึ่งสตางค์แดงเดียวอานิสงส์ตรงนี้ก็ได้เท่ากัน ฉะนั้นตรงนี้สำคัญครับคุณผู้ชมใครมีโอกาสนะครับขายที่ขายทางแต่คุณผู้ชมอย่ามาสัญญากับผมไม่ได้นะ บางคนก็บอกแหมอาจารย์ นะเดี๋ยวถ้าหนูขายได้นะเดี๋ยวหนูนะจะให้อาจารย์เลยโอ้โหเรียบร้อย <laughs> ขายได้จริงนะพอขายได้แล้วทีนี้แบบผมนี่ก็มีครูบาอาจารย์ไงดันลืมมาให้ผมเนี่ยโอ้เรียบร้อยแป๊บเดียวไม่เกินปีหมด <laughs> เฮ้ยไม่ต้องสัญญาไม่ต้องเอาอะไรมาให้ผมคุณผู้ชมเก็บไว้ใช้แหละครับเก็บไว้ใช้อะฮะเอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่เหมือนที่ผมบอกอะให้คุณแม่แกได้กินมั่งให้คุณพ่อแกได้กินให้ลูกๆไปไปโรงเรียนมั่งนะฮะสามีก็เก็บเงินไว้ให้ภรรยาซื้อหมูซื้อไข่แช่ไว้ในตู้เย็นจะได้มีกินกันนึกออกไหมคุณผู้ชมไม่ใช่แบบแหมเราขายที่เรารวยเราถูกหวยเรารวยเราจะไปโชว์เขาแหมเดี๋ยวฉันจะซื้อมอไซค์ Honda เวฟถ่ายลงโซเชียลมีเดียซะหน่อยจะซื้อทองสักห้าสิบตังค์สักบาทนึงใส่โชว์ซะหน่อยคุณผู้ชมอย่าไปทำนะ คุณผู้ชมจำไว้นะชาวราศีมีนยิ่งเรามีเท่าไหร่นะครับยิ่งเรารวยมากเท่าไหร่เราต้องยิ่งเงียบมากเท่านั้น คุณผู้ชมจำไว้นะครับไม่ต้องไปสนใจหรอกครับว่าวันหนึ่งเนี่ยญาติพี่น้องเนี่ยเพื่อนฝูงนะฮะเขาเคยดูถูกเราเนี่ยว่าชาติเนี้ยมึงก็ไม่รวยหรอกเออเดี๋ยวกูรวยขึ้นมานะเดี๋ยวกูจะถ่ายลง Facebook ให้มึงดูเลยกูจะโชว์มึงเลยไอ้ตรงเนี้ยคุณผู้ชมเลิกคิดไปไม่งั้นมันเป็นอคติเดี๋ยวมันไม่รวยคุณผู้ชมไม่ต้องไปสนใจถึงวันนี้คุณผู้ชมประสบความสำเร็จทำธุรกิจประสบความสำเร็จค้าขายประสบความสำเร็จถ้ารวยแล้วก็ไม่ต้องโชว์อยู่ให้นิ่งและอยู่ให้เงียบที่สุด คุณผู้ชมเชื่อผม เดี๋ยววันหนึ่งเขามาเห็นเองครับไม่ต้องไปโชว์หรอกว่าเราพอมีตังค์ว่าเรานู่นนั่นนี่ไม่ต้องไปทำนึกออกไหมฮะเก็บไว้ในใจแม่งกูมีแล้ววันนี้เดี๋ยวกูใช้หนี้ก่อน ใช้หนี้ก่อนจะได้ไม่ติดขัดมีหนี้เท่าไหร่ก็ค่อยๆทยอยใช้ไปเก็บไว้กินบ้างใช้บ้างนึกออกไหมฮะนะครับเดี๋ยวมันก็หมดแต่ถ้ามีเยอะก็ใช้ไปเลยให้มันหมดไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดขัดบางคนเนี่ยเขาเป็นหนี้เป็นสินนะเจ้าหนี้บางคนปากจัดนะเพราะอะไรฮะมนุษย์เราเนี่ยพ่อผมเนี่ยเคยบอกไว้เลยนะคนเนี่ยนะมันกินพริกกินเกลือนะคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมนึกภาพออกไหมเวลามันด่ามันแช่งเรามันเป็นตามนั้นนะนึกออกไหมฮะฉะนั้นชาวราศีมีนรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีทำอะไรก็อย่าให้ประมาทค่อยๆคิดค่อยๆทำเดี๋ยวความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนครับเอาละคุณผู้ชมคุณผู้ชมนะหมอหัวโตนะเวลาคุณผู้ชมไปวัดวาอารามนั่งรถนานๆนะอย่าลืมเอาน้ำมันหมอหัวโตมาทานะมันดีขึ้นเยอะเลยนะแหมบางคนเขาบอกแหมอาจารย์นี่อีชั้นนี่ขึ้นบนไดไม่ได้เลยนะคุณแม่สำเภาทองนะแกบอกเลยแม่พอทาน้ำมันหมอหัวโตนู่นก็สั่งเยอะนะแล้วแกก็เอาไปทำบุญนะแกถ่ายรูปมาส่งไลน์มาให้ผมดูแหมอาจารย์นี่ไงฉันทำแล้วเห็นไหมฉันซื้อน้ำมันแกเนี่ยไปถ่ายแล้วบอกคุณแม่ปานีด้วยนะ แน่เป็นไงเห็นไหม เอฟ ซี แต่ละคนนี่แม่ของผมนี่สุดยอดทุกคนเอาละคุณผู้ชมเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรกครับลอดโบสถ์ใบที่สองทำบุญโรงศพใบที่สามถวายหนังสือสวดมนต์แม่โว้ยชาวราศีมีนไพ่ใบแรกก็ลอดโบสถ์ซะแล้วครั้งนี้คุณผู้ชมมีโอกาสนะครับโบสถ์อยู่ใกล้บ้านคุณผู้ชมคุณผู้ชมไปลอดหน่อย คุณผู้ชมไปให้ได้นะลอดครั้งนี้ชาวราศีมีนลอดสักเก้ารอบ คุณผู้ชมฟังให้ดีนะอย่าลอดสามนะ ลอดสักเก้ารอบแต่ถ้าใครไม่มีโบสถ์ให้ลอดคุณผู้ชมไปสวดพระคาถาอิติปิโสเท่าอายุ สวดบทเต็มนะอย่าย่อนะ สวดบทเต็มแล้วพอสวดเสร็จลอดโบสถ์เสร็จคุณผู้ชมยกมือท่วมหัวเลย เพศภัยร้ายใดเคราะห์กรรมใดโรคภัยไข้เจ็บใดขอให้ออกจากตัวข้าพเจ้าไปให้หมดคุณผู้ชมทำแบบนี้ ไปขอแบบนี้และจงตั้งใจนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะอย่าทำส่งส่งแหมอีตำหมอดูเนี่ยมันให้ฉันทำนะนี่ทำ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 หน่อยทำไปทำไป อย่าไปทำแบบนั้น จงตั้งใจเหมือนที่ผมบอกทุกคลิปแหละครับผมบอกสมิกชนชาว สมิกธรรมชาวราศีมีนทุกท่านผมจะบอกทุกท่านเลยว่าจงตั้งใจทำใบที่สองทำบุญโรงศพ ครั้งนี้เมื่อไพ่ยี่กอหงเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนแล้วคุณผู้ชมไปให้ได้นะ ไปทำบุญให้ได้ศาลเจ้าไต่ฮงกงตรงข้ามมูลที่ปอเต็กตึงนะครับถ้ามูลที่ปอเต็กตึงเนี่ยข้างซ้ายมือจะเป็นพระพาชัยคุณผู้ชมจะขึ้นไปไหว้ยี่กอหงก็ได้หรือจะไหว้ข้างล่างก็ได้แต่ส่วนมากเนี่ย คนที่เขาดูกับผมหรือเขาไอเนี่ยเขาจะไหว้กันข้างล่าง นึกออกไหมฮะฉะนั้นคุณผู้ชมมีโอกาสไปไหว้ข้างล่าง นะครับแต่ถ้าใครสะดวกจะไปไหว้ข้างบนยินดีขึ้นไปได้นะครับมีสองที่แต่ถ้าถามผมอาจารย์ไหว้ที่ไหนคนเขามาดูกับอาจารย์เขาไหว้ที่ไหนกันเขาไหว้ตรงศาลเจ้าไต่ฮงกงครับแล้วครั้งนี้คุณผู้ชมไปให้ได้แล้วไปทำบุญลงศพหน่อยกับหมู่นิธิป่อเต็กตึงสักครั้งหนึ่งคุณผู้ชมไปทำไปทำแล้วเดี๋ยวมีโชคคุณผู้ชมเชื่อผม คุณผู้ชมไปทำใบสุดท้ายถวายหนังสือสวดมนต์ คุณผู้ชมครับการถวายหนังสือสวดมนต์เนี่ยถ้าบ้านคุณผู้ชมมีนะคุณผู้ชมเอาไปตั้งไว้ในพระอุโบสถสักเล่มหนึ่ง ชาวราศีมีนทำให้ได้แต่แต่แต่ถ้าใครมีกำลังครั้งนี้ถวายหนังสือสวดมนต์สักเจ็ดเล่ม คุณผู้ชมฟังให้ดีนะใครกำลังน้อยนะครับลองดูที่บ้านว่าที่บ้านมีไหม นึกออกไหมฮะถ้ามีเอาไปถวายสักเล่มหนึ่งไม่ต้องสนใจหรอกครับจะเก่าจะใหม่อย่างน้อยบางคนเขาอยากมาสวดมนต์ในพระอุโบสถเขาไม่รู้จะสวดบทอะไรเขาจะได้หยิบหนังสือสวดมนต์ของเราเนี่ย ขึ้นมาสวดแล้วถ้าใครมีสตุ้งสตังครั้งนี้ทำบุญหนังสือสวดมนต์สักเจ็ดเล่มหลายท่านนะครับเพื่อนสมาชิกชาวหมอดูเนี่ยเอาทริคตรงเนี้ยไปได้เลยคุณผู้ชมไม่ต้องซีเรียสผมเห็นหลายคนทำแบบผมเขาส่งมาให้ดูอาจารย์นี่เหมือนไพ่รัตนะเลยวันนั้นบอกให้ไปหนูไปดูดวงที่นี่มาท้าวเวสสุวรรณเขาบอกเอาน้ำอ้อยไปถวายพูดเหมือนอาจารย์เลยนั่นแหละครับโอ้โหหนูตกใจมากเลย <laughs> คุณผู้ชมนั่นแหละอย่าให้ซีเรียสนั่นแหละนึกออกไหมฮะนั่นแหละเอาเลยครับถ้ามันมีรายได้คุณผู้ชมทำเลยแล้วมันได้ช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกมันได้ช่วยเหลือผู้คนโอ้โหตรงนี้ผมอนุโมทนาสาธุเอาล่ะคุณผู้ชมก่อนจากกันวันนี้นะครับผมอยากให้ชาวราศีมีนที่เป็นที่รักของผมทุกท่านเนี่ยช่วยพิมพ์คำว่าราศีมีนให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้แก่เทวดาประจำตัวของชาวราศีมีนทุกท่านครับ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสเพปเตติตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสิเสปเตติโตไมหังโอโทธัมโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังอุเรสาภคุณากโรหตเยเมอนุรุตโธสาเรโพโธจะทาคิเนโกนันโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามาโสตะเกเกสันเตเปติภาคาสเมงสุริโยวะปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนันทสิวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิรเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังทชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตันจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินา นานาวรสังยุตา สัตตปาการังกตาวาตเปตาทิสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโขโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินปัญชเรติ